เริ่มต้นคลิปมานะคะ เห็นขนมหน้าตาน่ารับประทานสีสันสวยงามอยู่ในจานใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองมาชิมนะคะ ขนมตัวดังเลย ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ ขนมไขขี้ผึ้งสอดไส้แยมผลไม้ค่ะ เห็นคนดังหลายๆท่านนะคะนำมารีวิวค่ะ แล้วก็บอกว่าอร่อยเหลือเกินนะคะ เดี๋ยววันนี้ลองมาชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรใครดูจบคลิปนะคะ วันนี้ลองมาแชร์ประสบการณ์กันดูนะคะ ว่าใครเคยลองทานแล้วรสชาติเป็นอย่างไรค่ะ ขนมไขขี้ผึ้งสอดไส้แยมผลไม้นะคะ เป็นขนมทานเล่นค่ะ เขาบอกว่าให้ ทานเฉพาะที่เป็นน้ำใสๆด้านใน เขาบอกว่าเอาไปแช่เย็นก็จะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เวลาทานแล้วต้องคายไขขี้ผึ้งทิ้งด้วยนะคะ ไม่นิยมกลืนกินไขขี้ผึ้งเพราะจะทำให้ย่อยยาก โอ้ย จากรสชาติที่สายรุ้งได้ลองแล้วนะคะ ส่วนตัวนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ดราม่าเด้อ ก็มีรสชาติที่แบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วแบบว่าถ้าเด็กๆทานนะคะ ต้องคุมอย่างดีเลยนะคะ ต้องอยู่ในสายตาผู้ปกครองนะคะทุกคน เพราะว่าไขขี้ผึ้งด้านนอกอะมันแข็งๆ สายรุ้งบอกไม่ถูกอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขนมตัวนี้ก็คือสายรุ้งคิดว่าส่วนตัวนะคะ ไม่สนับสนุนให้เด็กๆทานนะคะ เพราะมันมีแค่รสชาติแค่หวานๆเปรี้ยวๆแค่นั้นเองค่ะ ก็คือพอเขาเอาไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมคะ ไอ้น้ำยืดๆตัวนี้ค่ะ มันก็จะเป็นวุ้นเขาเรียกว่าอะไรอะเจลลี่ใสๆเด้งๆประมาณนั้นละค่ะ เขาบอกว่ารสชาติมันก็จะดียิ่งขึ้น แต่ส่วนตัวสายรุ้งไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ เอาตรงๆค่ะ รสชาติก็ไม่ค่อยถูกอกถูกใจเท่าไหร่ค่ะ